รายการนี้เป็นรายการสอนภาษาเกาหลีที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย 안녕하세요 กลับมาพบกับพี่ซอนินเช่นเคยในรายการคานาดารายการสอนคำศัพท์ภาษาเกาหลีและประโยคง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ที่จะให้น้องๆทุกคนได้ฟัง พูด อ่าน เขียน เรียนภาษาเกาหลีกันอย่างสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ น้องๆ คะ วันนี้พี่ซอนินจะมาสอนการเรียกชื่อเดือนในภาษาเกาหลี แต่วันนี้เนี่ยพี่ซอนินจะขอสอน 6 เดือนแรกก่อนนะคะ น้องๆ สามารถจดตามได้เลยค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ 2월 แปลว่า เดือนมกราคม 2월 แปลว่า เดือนกุมภาพันธ์ 3월 แปลว่า เดือนมีนาคม 4월 แปลว่า เดือนเมษายน 5월 แปลว่า เดือนพฤษภาคม 6월 แปลว่า เดือนมิถุนายน เดี๋ยวครั้งต่อไปพี่ซอนอินจะมาสอนอีก 6 เดือนที่เหลือนะคะ น้องๆ อย่าลืมเข้าเรียนกันด้วยนะคะ เรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ 2월 แปลว่า เดือนมกราคม 2월 แปลว่า เดือนกุมภาพันธ์ 3월 แปลว่า เดือนมีนาคม 4월 แปลว่า เดือนเมษายน 5월 แปลว่า เดือนพฤษภาคม 6월 แปลว่า เดือนมิถุนายน หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้พี่ซอนินขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อันยอง